ในพุทธศาสนา คำว่าวิญญาณมีแง่มุมไหนบ้าง และก็มีอะไรบ้างครับพระอาจารย์
วิญญาณ พระพุทธเจ้าเนี่ย ได้ทรงแบ่งชีวิตเป็นกองกอง ครั้งแรกตอนแบ่งเป็นกองกองแบ่งเพื่อจะเจริญวิปัสสนานะแบ่งเพื่อจะศึกษาให้รู้จักว่าชีวิตทั้งระบบคืออะไรเนี่ยท่านก็เลยแบ่งนะด้วยการเรียงจากสิ่งที่ท่านทำการตามศึกษานั่นแหละ ท่านศึกษาจากส่วนที่ง่ายสุดไปสู่ส่วนที่ลึกสุดพอแบ่งเป็นกองกองก็เลยเรียกมันว่าขันธ์ขันธ์แปลว่ากองนะ ก็แบ่งได้เป็นรูปก็คือรูปขันธ์กองที่ประกอบขึ้นจากรูปธรรม ส่วนของนามก็จะแบ่งตามหน้าที่คือแบ่งเป็น กองที่เป็นความรู้สึกก็เรียกเวทนาขันธ์กองที่เป็นส่วนความจำเรียกสัญญา กองที่ทำหน้าที่การปรุงแต่งสร้างกิริยาเรียกสังขาร กับอีกหนึ่งบทบาทของจิตที่ทำหน้าที่เป็นตัวรู้เนี่ยเขาเรียกมันว่าวิญญาณ ตอนแบ่งเป็นกองกองท่านเรียกมันว่าวิญญาณขันธ์นะคือตัวรู้แต่บางครั้งท่านเรียกตัวรู้เนี่ยตามบทบาทการทำหน้าที่อย่างเช่นถ้ารู้ภาพทางตา รู้เสียงทางหูรู้กลิ่นทางจมูกรู้ลิ้นรู้รสอะไรเงี้ยถ้ารู้ผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเพราะตัวรู้ถ้าจะทำหน้าที่รู้เนี่ยเขาจะรู้ต่อรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นะรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ หรือก็คือรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายแล้วรู้ต่อสัญญาเวทนาสังขาร เนี่ยคือการรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจของตัวรู้ พอพูดถึงตัวรู้ที่ทำหน้าที่รู้ ต่อทางตาหูจมูกลิ้นทางกายและทางใจท่านเรียกมันว่าวิญญาณทางอายตนะ เรียกวิญญาณทางอายตนะแต่ไอ้เจ้าวิญญาณทางอายตนะก็คือเจ้าวิญญาณขันธ์นั่นแหละมันคือตัวเดียวกัน นะ ก็คือวิญญาณทางอายตนะ กับเมื่อพระองค์ต้องการที่จะพูดถึงธรรมชาติทั้งหมดทั้งสิ้นอันเป็นจุดกำเนิดตั้งต้นของธาตุพื้นฐานของโลกเนี่ย โดยตัวตนของพระองค์เนี่ยท่านก็จะมองว่าธรรมชาติเนี้ย ประกอบไปด้วยธาตุพื้นฐาน6อย่าง อันนี้สำหรับมุมมองพระองค์นะคนอื่นอาจจะคิดยังไงก็ตามนะ ธาตุพื้นฐานก็คือมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม นี่คือธาตุฝ่ายรูปกับ อากาศธาตุอากาศธาตุคือช่องว่างช่องว่างซึ่งเป็นช่องว่างสำหรับเป็นที่ตั้งของรูปนั่นเองท่านดันเรียกว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่ง จัดเรียกว่าเป็นธาตุด้วยเหมือนกันเรียกอากาศธาตุเป็นช่องว่างอันเป็นที่ตั้งของรูป อากาศธาตุก็จึงเป็นอีกหนึ่งธาตุที่เป็น ธรรมชาติฝ่ายรูปด้วยเหมือนกันเพราะมันไม่ใช่นามธรรมเป็นธรรมชาติว่างฝ่ายรูปสำหรับเป็นที่ตั้งของรูปธรรมนั่นคืออากาศธาตุแล้วก็มีเรียกธรรมชาติฝ่ายนามธรรมว่าวิญญาณธาตุ ธรรมชาติฝ่ายนามเนี่ยเรียกวิญญาณธาตุ คำว่าวิญญาณธาตุนั้นหมายถึงเรียกธรรมชาติฝ่ายนามนะเดิมคือธรรมชาติฝ่ายนามเนี่ยว่าวิญญาณธาตุแต่เมื่อวิญญาณธาตุเนี่ยทำหน้าที่รู้ ก็เลยเรียกมันว่าวิญญาณขันธ์ถ้ารู้ผ่านทางอายตนะก็เรียกมันว่าวิญญาณทางอายตนะ อันนี้คือ เขาจะใช้คำว่าวิญญาณธาตุเมื่อเรียกรวมกับธาตุเมนพื้นคือดินน้ำไฟลมอากาศธาตุและวิญญาณธาตุ หกธาตุรวมกันนะเกิดเป็นคนหนึ่งคน คนหนึ่งคนประกอบขึ้นจากธาตุหกชนิด ดินน้ำไฟลมอากาศธาตุและวิญญาณธาตุอันนี้คือมุมมองของพระองค์เกี่ยวกับเรื่องธาตุ และมันก็มีอีกหนึ่งวิญญาณคือวิญญาณปฏิสนธิมีคำว่าวิญญาณปฏิสนธิอีกในศาสนานี้ วิญญาณปฏิสนธิคือวิญญาณที่มีการเคลื่อนมาสู่ครรภ์ นะเคลื่อนมาสู่ครรภ์ต้องเรียกวิญญาณปฏิสนธิแล้ววิญญาณตัวเนี้ย จริงๆแล้ว เราเรียกมันว่าวิญญาณปฏิสนธิแต่ในรายละเอียดจริงๆเนี่ยวิญญาณเนี่ยมันถึงพร้อมด้วยการตั้งอยู่ นะกับสัญญาเวทนาสังขารเป็นเนื้อเดียวกันอยู่แล้วสี่ขันธ์ เป็นกลุ่มพลังงานสี่ขันธ์แต่เราเรียกกลุ่มพลังงานสี่ขันธ์ เมื่อจะเคลื่อนไปสู่การก้าวลงสู่ขันธ์หรือปฏิสนธิเนี่ยเรียกมันว่าวิญญาณปฏิสนธิเนี่ยอันนี้คือคำที่พอจะมีอยู่กับคำว่าวิญญาณเนี่ยในพระไตรปิฎกมันก็จะมีอยู่แค่ประมาณนี้